สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก นะคะ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลับมาพบกับคุณครูนะคะ ในห้องเรียนวิทยาศาสตร์ออนไลน์ของเราอีกครั้งนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะมีเรื่องก็คือ เดี๋ยวเราก็จะมีการสอบนะคะ มีการสอบ O-Net นะคะ แต่วิธีการสอบจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวรอนะคะ รออ่าคำสั่งที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะของเราเนี่ยเราก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยคุณครูจะให้นักเรียนลองทำข้อสอบนะคะ เตรียมพร้อมพิชิต O-Net พร้อมกันไหมคะนักเรียน เดี๋ยวถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อสอบกันเลย เดี๋ยวคุณครูจะขึ้นโจทย์ให้กับนักเรียนนะคะ ขึ้นโจทย์ที่หน้าจอให้กับนักเรียน นักเรียนเตรียมสมุดปากกานะคะ อุปกรณ์การเรียนให้พร้อมนะคะ เดี๋ยวนักเรียนลอกโจทย์นะคะ ลงไปในสมุด แล้วให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องด้วยปากกาสีน้ำเงินนะคะ เน้นย้ำว่าให้เลือกคำตอบที่ถูกต้องด้วยปากกาสีน้ำ ข้อที่หนึ่ง การย่อยอาหารเริ่มต้นที่อวัยวะใด และสิ้นสุดที่อวัยวะใด สำหรับข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็นการถามว่าอวัยวะเริ่มต้นของการย่อยนะคะ มันเริ่มจากอะไรนะคะ ตอบตัวแรก แล้วนะคะ เปรียบเทียบว่าแล้วอวัยวะในการย่อยอาหารเนี่ยจะไปสิ้นสุดหรือว่าไปจบที่บริเวณไหนนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ คำถามข้อที่สอง ระบบทางเดินอาหารเริ่มต้นและสิ้นสุดที่ใด ระบบทางเดินอาหารเริ่มต้นและสิ้นสุดที่ใด ก ปากทวารหนัก ข ปากลำไส้เล็ก ค ปากกระเพาะอาหาร ง กระเพาะอาหารลำไส้ใหญ่ นักเรียนเขียนโจทย์และเลือกตอบเลยนะคะ ข้อที่สอง ข้อที่สาม อวัยวะใดในระบบทางเดินอาหารที่ไม่มีการย่อยเชิงเคมี การย่อยอาหารนะคะ ก็จะมีการย่อยเชิงกลนะคะ และก็สอง การย่อยเชิงเคมี แต่สำหรับโจทย์ข้อที่สาม ก็ถามว่าอวัยวะในระบบทางเดินอาหารใดที่ไม่มีการย่อยเชิงเคมี ข้อก ปาก ข้อขอ หลอดอาหาร ข้อคอ กระเพาะอาหาร และข้องอ ลำไส้เล็ก นักเรียนเขียนโจทย์และเลือกตอบเลย ข้อที่สี่ อวัยวะใดในระบบทางเดินอาหารที่ทำหน้าที่ย่อยอาหารและดูดซึมอาหาร ข้อกอปาก ข้อขอกระเพาะอาหาร ข้อคอลำไส้เล็ก ข้องอลำไส้ใหญ่ ข้อห้า ในน้ำลายคนจะมีเอนไซม์ใด และทำหน้าที่ย่อยอาหารประเภทใด ข้อกอไลเปส ย่อยไขมัน ข้อขอเปปซิน ย่อยโปรตีน ข้อคอมอนเทส นะคะ ย่อยมอลโทส ข้องออะไมเลส ย่อยคาร์โบไฮเดรต ข้อที่หก ข้อใดคือหน้าที่ของน้ำดี ข้อใดคือหน้าที่ของน้ำดี ข้อกอช่วยย่อยไขมัน ข้อขอช่วยเคลือบกระเพาะอาหาร ข้อคอช่วยให้ไขมันแตกตัวมีขนาดเล็ก และข้องอค่ะ ช่วยย่อยโปรตีน ข้อที่เจ็ด ข้อใดต่อไปนี้จับคู่ได้ไม่ถูกต้อง เขาถามว่าข้อใดจับคู่ไม่ถูกต้องนะคะ ข้อกอต่อมน้ำลายอะไมเลส ข้อขอตับอ่อน น้ำดี ข้อคอ กระเพาะอาหาร เปปซิน ข้องอ ลำไส้เล็ก ซูเครส ข้อที่แปด อาหารจำพวกโปรตีนถูกย่อยเชิงเคมีครั้งแรกที่อวัยวะใด ถามว่าโปรตีนนะคะถูกย่อยเชิงเคมีครั้งแรกที่อวัยวะใด ข้อกอปาก ข้อขอกระเพาะอาหาร ข้อคอลำไส้เล็ก ข้องอลำไส้ใหญ่ ข้อที่เก้า เอนไซม์ใดทำหน้าที่ย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาล ข้อกอ ลิเพส ข้อขอ เปปซิน ข้อคอ ทริปซิน ข้องอ อะไมเลส ข้อที่สิบ ข้อสุดท้ายนะคะของวันนี้ สารอาหารประเภทใด ร่างกายดูดซึมไปใช้ โดยไม่ต้องย่อย ข้อกอโปรตีน ข้อขอ คาร์โบไฮเดรต ข้อคอ ไขมัน หรือข้ององู เกลือแร่ค่ะ ค่ะ ยังไงนะคะ นักเรียนอย่าลืมทำข้อสอบนะคะ แล้วถ่ายรูปนะคะ ส่งมาให้กับคุณครูนะคะ พร้อมแจ้งชื่อนามสกุลเลขที่ชั้นเรียนของตัวเองให้ชัดเจนนะคะ ตั้งใจนะคะ โชคดีในการทำข้อสอบทุกคนนะคะ นักเรียน มีอะไรนะคะ สอบถามคุณครูได้ตลอดนะคะ แล้วเราไว้เจอกันนะคะในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ